เอาคลอยู่อีพไก่กระหมานจับเจอทุกคนเลยโมนมนพี่น้องสามอาบุญพี่น้องมนมนคักวีลึกทุกคนเลยจักคนบนซี่ปลายสาวค้นบอเต็มุงยางเาะแค่นรี่กับข้นข้าวกะหรี่นองหน้าองแค่นอรีกันบ้าด้วยอึ้งพัน้วยรีกคนไม่ได้เลย โอโน่วยเถอะสบายดีทุกคนเท,าส,า,บบา,ทาสังคางมาตตะวันมหาสุขทุกคนก็เคียงฝนมากมากอะฝนตกคำนั่งพังฝนก็แห้งโอะไรแห้งอะไรโลตัวน,นี้กจะรุ้มชะลิมไปทุกคนปู่ผู้ชิก็ุ้งชียงกระตันนะเซลเซลอยู่นอนจิบ้าทุกคนไปก้านวันนี้นะทุกคนไปน้ำกับบัวอับไปก้านอึ่งน้ำกันทุกคนอาณาน้ำกันทุกคนเดิมมามีมามีบอยู่ตัวน,นี้แกพนันในมืดนะทุกคนไปห้าวกับไบ่จรุ้มชะลิมจะรุมร้มจะพำ กลังจะมืดเบ้าดีเบาแค้นแน่มันนี้กะเขาเบาดีกำลังเอาคองเข้ากับพันธุ์นี้กินทุกคนเ้ยไปทุกคนไปเบิกน้ากันมันนี้วาระน้อยสีมานอึง่งบริเวณเรือสีมานคืนอเมื่อคืนนี้บ่เวื่นี้แกได้ลายเต็มยู่หน <laughs> าเ,เสียงกระตันแรดแรดแดแรดแรดแดแรดแรดแรดแดแรดแีดแดแรดแ้ดแดแรดแรดทรดนรรือรด้รดแรดแรดแรแรนดดีารแค không có gì cả tầm này nó lấy chứ À nó sơ Sơ chứ đơ Không gàng sơ cao Phụ bao đỉnh chả lại lén là phụ Phá đẳng hư hư cho đủ cô rồi Láng anh, láng khi tổng bó tả sộn Nắm mà đi ở lối đi chợ โอ้เต้หมุนทุกคนเออหมุนหมุนทุกคนน้ำเต็มผายนึกเหมือนน่ะนะนาเสียงตันแล้วลัดดูน้ำเต็มผายละลงกับไรนะมาต่อนะไ้ยูปล่ากเอา ริบได้ลิบน้ำนะฝนก็หยิบๆยิบใหม่ละกลัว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 กมันจะร้อนจ่แหงกันเจอเลยทุกคนโอ้ยฝนมันนี้นะน้ำเต็มผ่ายอยนะข่มกับหุ้งเริ่มนีนะค่มคุ้กันว่าเศงก็ะตันันแล้วๆๆอยู่มันยังห้องอยู่ป่าพูดไม่ได้ในร่ม อึ้งลงหอบสุดท้ายแล้วจ้าจะเบนทุกคนเออเพราะว่าน้ำเต็มถ่ายแล้วแม่แกระตันนะ่แม่เล่เน่ฝนตกแห้งครั้งแรกของปีเลยทุกคนเออเมื่อนี้นะน้ำจนเต็มถ่ายคงแดงน้ำล้นเฮล้นขั้นเท่างากระนาววันนี้ทุกคนโดยเพราะว่าคืนแฮเปี้แห้งฝนมากอเมริกาเปียนคือเมริกาเปียนคืนพระเบเรอยมน้ำ พอชี้อาบน้ำพระเทียมชีมาแข่งฝนมาก้านนี่ทลกคนเลยก็เลยแบบบ่อาบน้ำบ่เป็นเคร่งนะกระต่ายนี่พักนี่ม่มพ่นปีาจ่ล้วเล้วแล้วแล้วแล้วไปกันนี่ไปกันนี้ น้เลด้วมีทุกคนโอ้มาแล้วตัวนึงทุกคนน้ำน้ัน้ำน้ำน้ำตัวอะไรแหงน้ำน่าสนงกระตั้งว้าวกระตันกระตันทุกคนเฮ้กระตันกระตันมันดูป่าบกนี่มันกำไังลุกมากกระตันจ้นนะเนาะอันนี้กระตันทุกคนมันดูป่าบกนี่มันกำลังลกมากสีมันหงสยไปเสีย ไอเด็กนั่นตาตันดิอ้าวลิบเล่ลิบเล่ข้อยข่อยข่อเห็นมั้ยเห็นมั้ยอ้าวลิบเล่โอ้ทนี่มาฟอตเชี่ยวเชี่ยวขึนจริงนี่นี่นี่ก็เย็นในน้ำกันโว้วววว màn tối đi xuống đó ô đáng ý tính mất lít lúc leo เขาหรือไผ่เนี่ยแต่มันเหว่งมันลงมาทักกันนะมันอยู่ป่าควาดังเอ้าวรุกน้ำเร็วเอ้าทัดบล็อกว้าได้แล้วมานมานมานมันหึมเลยหึงเลยขยันดินานาไผสิอ๋อรุกเทนนั่นจะลุกน้ำไม่ลุกน้ำอึ้งหงงเออมันหงเฮือ์นมู่เหมือนมาก ดีกพู premium, ไปตูล่ะเฮ้ยเจ้าเพิ่งดูนีเบาืเพียนมานี่้ทุกคนอับนี้ดีงน้ำนะอุ้ยเอ้เรวชาติแล้วดงน้ำเลยเ้อะทำให้ขึ้นบ้าไปเลยนี <deciding S 2> ่หัวเลหัวเ้าเพิ่มนหัเงี้ยมนเปด่งมากโอ้โวขลุกทุกคน กระตันน้อยกระตันเงดิล่ะกระตัานล้นเล่นกระตั้นเล่นเล่นเล่นอยู่ดูสิยินไปเียมันเก็นกงเล่นเ มนมนทุกคนอ้าวไล่อึ้งเร็วลูกโอ้มาดบ่บาๆแหล่นี่เบิ่งเบิ้งเบิ่งเย่ยมมาก่อนเออเอาช่วยนะเฮ้ยเอาค้าดิแล้วก็แถวแล้วอันนี้เออแถวไหานะบอกโอ้มาดได้นะอึ้งเมก็ได้อึิงคู่ก็ได้เออาอ้าวเอาได้นเม่เอาได้นเม่ทุกคนขึนมาตระน้ำกินนี่ว้าวอึ้งโพ เงนนาวๆขึ้นมาว้าวอันนี้อึ้งแม้ทุกคนนี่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 อึ้งแม้ตัวนี้นะว้าวตัวน,นี้อึ้งพูทุกคนโอ้มานมานชนองตัวคือกันนี่โอ้เข็นหน้า บอกฮวงถ้าฮวงชำรอกมาเองเอาไปเช่เนไรเฮลิคอปเตอร์นี่อ้นี่โอ้ตัวนี้ทุกคนโอ้นี่นี่ดูไฮนี่ไฮบนละมอยละน้อยปูบันแต่งของหมูนีน่ โอ้โหตัวนี okay, ้ตัวนี้องตฟ้าดังกันว้าวพอได้นับเรื่อกคนจะได้จะกระโดดมาเหอะยังนับเพราะน้าตัวนั้นกะขมุกชู่แม้ดูหน้านี่เนี่ยตัวนี้ี่ทุกคนเพราะตัวนี้โอ้ยมาได้ทุกคน มนัมนมันเบาดีเชียตุลาย,ายจุ่ยผายผูกฮะตัวนี้นะขมุกอยู่นะน,ะน,น,นี่ตัวนี้ทุกคนว้าวอู้คักอะไรทุกคนโมน้นโมน้โมนม้นจับอึกวันนี้จะคักเหรอน้อยเห็ดน้อยเห็นน,น,นี่ตัวนี้ทุกคน mình khu thì này Phụ cái nhồi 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 phổi phổi mấy wow tụi đi chút ô oh. đã chọn cả ô oh, chú phải cái lằng như con rồi muốn nó mà hứa nà đi con Ô, oh, đi, con, mình nắp khúc áo như nắm. บอลิงบบาขาวเข้ามาเลยทุกคนโอ้โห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 โ้โหโอ้โหโอ้โหอ้โหโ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 ้วหโ้โอ้วหโ้วหโ้โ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 หโ้ คนหน้ามาันรอกมากอกมากยุ่นี่ไงเนี่ยโอเคเรานีกับหมันเลยนะทุกคนเอ้ยนีนายจูดันได้มันกระุดนีน้เนาะคืนนี้เราได้สามโจโู้ม,ม,มน,นมันมอย่ามึงมาอมาเลยโอ้อสนันนวัดไหวแล้วทุกคนวันนี้นะัน่นหลอยกับหอกเจ๊เ,อเอโ,อนะโอ้ยวบอหยไปล่ปปปนะอไปลุ้มันจะลุมนะนี่แหละ นี่ได้ทุกคนเท้ากานเท้าผ่ายแล้วน้อยนี่เมียนอยู่เท้าของวเป้าแรกกานทคนเป้าแรกก็รอไปแล้วมานทากันนี่ละเทียนนี่แหละการถอยยุบหายนี่มาแล้วทุกคนอึองลงยุบหายแล้วน้อยนี่มือขึ้นนี่มาลงหมดเต็มแม็กวันนี้ฝนแห้งลงอีกเต็มคลองอะบ้าแค่ไหนเนี่ยดูส่นด้านนอกโอ้ฉันตัวลายทุกคนเข้าเอาอยู่นี่เลยมันรอกมาแต่ป้าอยู่ ลกทุกคนโดยจับอึ่งน้าแมงเมากัาเต้เซสเวมากไ้งงไปกิดนแมงเมาหนึ่งนหลานน้าบ้างด้อยก็เต็มช่องกันน้านี่มันม่ีหลน้านี่กลกน้มันกินเม้าถึงนี้ก็เต้เซลเอยู่เมานะคะับอ ทุกคนเต็มคลองละนักแอวยนยวนละอัมพตออะไรจังมาการนี่แบดกระมดยังมา<อ>หัวหนะ้านี่ก็ได้อีตัวหนึ่งุกคนเลยคนละหน่อยคนละชิ้ยใข่ทุกคนเบิ้งหน้าอย่างอื่นนะเต็มมือนึเออู้ไขเ่เยไขย่อะได้ตรงนี้ นี่นะกับหมามาได้เห็นที่เห่ากันได้เห็นโลเมอร์นี่เราโดยสิขังเชื้อมันหยุ่มใหญ่ทุโคนหมานได้หมดนี้นะนะเอาคลองเยอะอีพไปกับหมานแจ๊บเจอทุกคนเลยนี่ดีใจเลยุนี่นี่โอ้หดสาวคุณบอลนี่นะมืดเลยไปอีกก่อนทุกคนมากก่อนจังนับเบิ้ง เเบบดีชาตุล่กขนยังบูทันมากเเบบดนะีเอากระตุกน้ำไปตั้งไว้ยูฮันเทาะยูฮันเลยเอาเขาฟูอีโพไป <c oughs> นี่อึ่งเฮานี่อู่คณะสองสองล่างสลักมันกไปก่อนบมูยื่นหดเข้าขวกเออคักพิลึกการอึ่งนะโอ้โทุกคนเ,เมื่เกมั้งดูมเมืนน่อมแน่โอ้ยอ้าวกระปูดแดงก็ได้ทีนี้ อ้บ่าวดีกะสมน้อยอยดีได้ทุกคนเลยนะได้บลาไหลาหนึ่งมานมันมันบลาเอามือมืออ่างอีเมดเดอร์ตวงไหวอย่าดีทุกคนฮัลโหนยังบุกเป่บุกเป่งม้วนมวนพี่น้องซ้ำาบุญพี่น้องม้วนมวนพี่น้องคักวีเลึกทุกคนเลย จากคนเิปปลายส้าวคนเมกแม่น้อยกับมาแล้วเบาขาวเลยจังเยี่ยมทุกคนเบาขาวนะฮิวันหงสาตุลาโทรซสื้อนักยุน นี่กันลานทุกคนเบ้าเงินเบ้าเกมบางรู้เต็มเป่าบ่โอ้ยเต็หน่อยนึงเต็มเป่าเยอะดีได้เออได้ดายเจือยูไผ่แล้วน้อยนี่หลายทุกคนเพื่อกรรมการยูผ่แล้วน้อยนี่หลายคนเซลเซลโอ้โหเดบอเดบอ หอเนี่กพวกหนุ่้พี่หตเนี่ยทุกคนมีองีโกพกนึ่โกก่ตันีหยิค่ะโด่นี่นะลุ้ลงอ่นีทุกคนเลยมันลีน้ำเมื่อกี้นะสองสามตวันีทุกคนเลยอ้าวท่ท่นปุ้ต้อ สิ่อีกแล้วคุณนี่ตึงคู่ตังนี้หืมเสกมงเหอซุมลูกปุ๊บปุ๊บนี้ ันเท่ารูดูออกมาได้มันเลิกเมื่อมันออกมาจากนั้งไตอืงกลางสายฝนทุกคนทุกคนหน้ามันขึ้นอึงน้อยก็ได้ลายตูแล้วก็โฮงนี่แหละทุกคนฮู้ยได้แล้วดูแม่ไข่กันนี้เล mm บักด้ยเอืองพันเอ้ยเอ้ยบ่เอ้ยบ่เอ้ยบเดิ้งเยีนยมอ่ะบ่มาดินะบิเยีมเหมือนเพิ่นมาเฮ้ยเยมอึ้งบ่ทำแร่ก่อนักๆแท่เยี่ยมก้อนไม่หลเลยหไม่ไหลชุก้อนข่ารอบแน่เนาะขออ่ โคดเออมนี้นะบอกอึ่งลงเเตออือเอามาทดเ่านึงื่ข้อที่สองเต็มบ่บงดู่เต้ข้อที่สองนีนะหนเดียวเดียว้ที่สองในลงเหหน้าแล้วันนี้อายยู่ทงหน้าผมโค้เลยแมงเมายกยุกยุก าจะเฝ้าจะได้อึงหืนมาอีมันจมน้ำกระไรต,ตู่แต่นี่ได้ยินเสียง้องแล้วกระ้องมากเอ้ยมาอีกแล้วแต่พังหงจุดเพี้ยน กระตันแล้วทุกคนกระตันกระตันอืมกระตันแดงเอาเอาจับโรยดูมือกับมือน์มือนตัวนี้ข้าเจ้าประเห็นทุกคนอรนอยมาเห็นนี่ืมเบานะเบาคล้องนิชงก็เพิ่เอือมก็ได้ไงเติร์ก

เกทยกเ็นฟนี่โกไมเป็อนี่อืมรบกอตัวยูเป่าคือบอได้เป็นฟอกนะทุกคนนะตัวห้ามากขังไวนะ้นะนี่เป็นฟอก 好。頭 ผม,ผมกับพระท่านแห้งถ้าจะมกากินข้าวก้อนปลาบรเวณนี้ก็กินกระเปะบริกินข้าวเยอะข้าวมาเด้อทุกคนกินข้าวนะกันข้าวกับแขียนอุม,ม้อินนี่แล้วก็ชมป่านี่ลูกข้าวเป็นยุกษาไว้เนื้อเด๊ทุกคนเลยเบัดคำมาฮะคนจุกนะบ้าณที่มุม่งที่มุม่งเรื่องแหงเฮงมาขนจ้ะ เสพๆทุกคนอมอมือมื้อเช้านี่เดย3ดสามตเสพๆองนงาตใช้มือเด้อทุกคน อื่น้องห้งลังอยู่นี่อือสตุลาพระขาวไอ้จำหลังะถ่ายเติมคือ,คอ,องเมตไว้ไนไปนี่นี่มาโมกทุกคนมะมงโกรเฮ้าเมตลวน้อยโกรธเฮ้ยแหงละเด่กพรท่านเด็ตะมันมีเด่นเดต้าพระจังตะมีเดดพระ จะเฮาไปนอนทุกคนเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ขอบใจหมดทุกคนทุกชาวนาติ่าาด่ามนะครับชมวีแกงนังใจนั่เรือจะติดตามคลิปนั้นบาย